สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ครีมจะมาสอนวิธีการทำสูตรมาร์กหน้าที่มีส่วนผสมมาจากธรรมชาตินะคะ วัตถุดิบของเราก็มีสองอย่างเหมือนเดิมค่ะ สูตรนี้นะคะ วัตถุดิบอย่างแรกก็คือ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อย่างที่สองก็คือไข่แดงค่ะ เราแยกเอาเฉพาะไข่แดงนะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่จะช่วยบำรุงผิวอย่างล้ำลึกนะคะ เพื่อนๆจะช่วยในเรื่องของ รูขุมขนกว้าง หน้าแห้งกร้านนะคะ รอยแดงนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆ รอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะเพื่อนๆ รูขุมขนไม่กระชับนะคะ ผิวไม่เรียบเนียน ผิวไม่ขาว ไม่ใสไม่เนียนต้องสูตรนี้ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูวิธีการทำและส่วนผสมนะคะ วันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็คือไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ เพื่อนๆเทลงไปเลยนะคะ เราแยกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำมันมะพร้าวนะคะ เราใช้น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อนๆ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปเลยนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆ เทลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เนื้อแบบละมุนเนื้อแบบ นุ่มมากค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ เวลาทำแล้วเหมือนแบบ บำรุงผิวได้แบบว่าเต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนเป็นเนื้อตัวแบบ เหมือนเป็นเซรั่มอะค่ะเพื่อนๆ ดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ นุ่มละมุนมากเลยค่ะ ตัวเนี้ยจะช่วยสำหรับสาวๆที่แบบโดนแดดมากลับจากเที่ยวกลับจากทะเลแล้วแบบผิวแห้งกร้านนะคะ ผิวไม่ชุ่มชื้นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ลองทำสูตรนี้รับรองค่ะ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะเพื่อนๆ เพราะในนี้จะมีน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็ตัวไข่แดงเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนื้อมาร์กจะเนื้อละมุนมากค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัว ไปมาร์กหน้ากันค่ะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือเราล้างหน้าเตรียมผิวก่อนที่เราจะทำการมาร์กหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้คือมาร์กที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือมาร์กที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มมาร์กกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้เป็นสำลีเหมือนเดิมนะคะวันนี้ จุ่มลงไปเลยนะคะ ก็วาดอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของเอ่อ รอยแดงนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ กระชับรูขุมขนนะคะเพื่อนๆ รอยแดงที่เกิดจากสิวหรือว่าจากผื่นนะคะเพื่อนๆ จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ค่ะ ทาตรงคอด้วยนะคะเพื่อนๆ หน้าขาวหน้าใสแล้วก็ต้องคอขาวคอใสด้วยนะคะเพื่อนๆ นะคะ ทาลงมาได้เลยนะคะ ถึงคอเราเลยนะ นี่ค่ะ เน้นตรงใต้ตานิดนึงนะคะเพื่อนๆ สิวเสี้ยนสิวหัวดำได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ รูขุมขนกระชับนะคะ แบบหอมมากอะเพื่อนๆเหมือนเหมือนกลิ่นไอศครีมแบบไข่อะค่ะ ไข่หรือไม่ก็เป็นแบบเหมือนไอศครีมครีมแบบนุ่มๆอะค่ะ ครีมแบบ ไข่ละมุนน่ากินอะเพื่อนๆเหมือนทาร์ตไข่เหมือนอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน น่ากินมาก นะคะ นี่ค่ะทุกคน สูตรนี้เราสามารถทำสัปดาห์ละสองครั้งถึงสามครั้งได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ เริ่มมีความตึงค่ะดูค่ะ เริ่มมีความตึงเน้นตรงหางตานิดนึงเพื่อนๆเน้นตรงหางตาใต้ตานิดนึง นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือเราล้างหน้าทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เราล้างแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผิวแบบ นี่ค่ะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเนาะ ดูค่ะเพื่อนๆนะคะ มีความไบรท์มีความแบบรูขุมขนนี่แบบว่า เนียนเรียบผิวเรียบผิวเนียนมากค่ะเพื่อนๆดูค่ะ อันนี้คือใต้คางนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆผิวละเอียดมากค่ะ นี่ค่ะ ผิวละเอียด นุ่ม นุ่มสบายมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มีความแบบเด้งดึงๆค่ะเพื่อนๆผิววันนี้ รับรองว่าสูตรนี้ทำแล้วได้ผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆสำหรับใครเป็นใครที่มีปัญหาในเรื่องผิวหน้าแห้งกร้าน ผิวหน้าแห้ง ผิวหน้าไม่ชุ่มชื้นนะคะ ลองสูตรนี้นะคะ ลดรอยแดง แล้วก็พวกสิวเสี้ยน สิวหัวดำนะคะ เพื่อนๆ รูขุมขนกระชับนะคะ สูตรนี้ให้เพื่อนๆลองดูนะคะ รับรองค่ะ ได้ผลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่เรามาร์กหน้าสูตรหน้าขาวใสผิวเรียบเนียน แล้วก็ช่วยในเรื่องของรอยแดงของสิวนะคะ เพื่อเพื่อนๆค่ะทำไปแล้วเพื่อนๆเขียนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆทำไปแล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างมาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ